เอานี่แหละ
เอานี่เนาะเออนักคือเตียงอยู่เด้อเนาะนี่ก็ได้
แม่
หนักคือไหม
คักๆไปหน่อยทางสร้างยามาซอยพร้อมมื้อนี้ทางไอ้แก้วเพิ่นจ้างสร้างยาวอ่ามื้อละวันเนาะพี่น้อง
แม่มือละวัน
<laughs> มื้อละวัน
วันละมื้อ
<laughs> วันละมื้อก็ได้เอ้า
ไล่กันเด้อ
นี่มาเบิ่งข้าวตอก
จวดจ้า
เอาไปไปตอกมาตอกมือเจ้าของเองจะไม่ตีอีก
คอนตีนี่ก็สำคัญเด้อคอนคอนตีหัว
ไอ้แก้วตอก
หัวมันเลิศแล้วมันตอกปลอดปลอดไป
ไปทางใดละ
ระวังอีก
อีกเอา
เออ
คนบ่เคยนี่
อีก
อีกบ่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาก็ดึงเข่านะมา
อ๋อซื้อซื้ออยู่ซื้อเลยเง่งอยู่
ไม่ไม่มันขดนะบ่หน่อย เลยจังเฮ็ดตามบ่ได้
อ๋อไม่โคตร โอเคตามแบบเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะอ่าแต่เก่าเราบ่ได้เราบ่ได้เป็นคนพี่น้องเราเป็นช่างเนาะทางช่างอ่ะน้องพี่น้องเปิดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอ่าอ้ายแก้วน้องเบยคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องก็สิไปอัปเดตอ่าเฮือนครัวหรือว่าเฮือนไฟเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าเว้นนี่แดดแห้งพี่น้องเนาะโคตรแดดเลยว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นอยากเพิ่นบ่สบายเนาะหลังจากเช้าเมื่อยสักพักพี่น้องเอ้ยบ้าตบบาดเห็นบ่จักขนองผ้าขนองพ่นมานำหลังพี่น้องเนาะน้ำไหลเลาะไหลล่องลงอันอ่าลงหนองลงผายแต่ว่าบ่ค้างเนาะพี่น้องแถวนี้เพราะว่าดินยังบ่อิ่มน้ำว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องก็คือทางทีมงานก็สิเร่งด่วนเนาะพี่น้องให้ทางกระต๊อบอ่าหรือว่าเฮือนครัวเฮือนไฟเพิ่นนั่นแหละหามาแล้วมันทั่วเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วเป็นฤดูฝนแล้วพี่น้องเนาะก็สิเร่งให้เพิ่นแล้วเสียก่อนเอาไว้เอาไว้เมี่ยนถ้วยเมี่ยนบ่วง หรือว่าไว้สิ่งของที่มันอ่าสิเสียหายหั่นแหละเนาะถึงน้ำฝนน้ำหยังมันดอกมันอ่ามันห้าวว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นแล้วก็เฮ็ดกระต๊อบซอยเพิ่นเฮ็ดครัวซอยเพิ่นว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องสบายดีเด้อทางวาลาพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามามาฮอดจดเถิงสบายดีไอ้แก้วเด้อสบายดีสบายดีสบายดีทางนี้ก็ได้อ๋อโต
เออบ่าวเบย
ผู้ทางนั้นก็กับโก้ไหลตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าวเบยคนหล่อ อ๋อสบายดีเอ้าอดิว
สบายดีดิว
เออสบาย้ดีสบายดี
โอ ส อันสบายดีอันอันผู้เสื้อเหลือง
<laughs> เป็นไข่บ่
สบายดี
เป็นไข่บ่
เป็นไข่บ่อาเบย
เอาสบายดีจ้ะ
มันเป็นไข่บ่เบย
สบายด
เอาว่าเป็นีไข่
เออ
กินแล้วยาฮะ
เออสบายดีไอ้วัน
กินแล้วสิสมมุติสองสามแผ่น
โอเค
เบิดสองสามแพงเลย
ซื้อยา
เป็นไข่แล้วกินยา
เข้าไอ้แก้วซื้อเอาไว้
อ๋อ
โอเค มียากินแหละเนาะ
ไปบ่ไปซัก
เอ้า
บ่มัก
บ่อยากซัก
บ่อยากมักซักยาบ่
ซื้อยา
อืม
เออหรือว่ากินน้ำยาเอาบ่
เรียน บายจังไปซื้อ
เอาให้บ่สัญญาณพาไปซื้อยาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น
กินน้ำยา
จังไปซื้อยา
ย่านเข็มบ่
เอา
หรือย่านเค็ม
นี่มันโตอย่างเนี่ย
กินเอาน้ำมันก็ได้
น่าเสือโตอย่างเนี่ย
<laughs> น้ำมัน
สามซ้อนเนาะคุณยายสามซ้อนเนาะ
เป็นตะยาน
กินน้ำมันก็ได้ อ่ะพี่น้องเอ้ยก็มาต่อบาดนี้
โตอย่างนั้นน่ะ
อ่ามันบ่เลิกบ่ หรือว่ามันได้ขุดลงเติมอีกบ่
บ่
โอ้
อยากให้มันสำคัญ
อันนี้มัน มันเป็นตัวเป็นตาแพงเลย
อันนี้สร้างเฮาบ่นี่
มันเป็นตาแพงจับดู
แม่น
โอ้สบายดีเด้อสร้างเด้อ
เออสบายดี
สร้าง
อย่าขามันลูกอย่าขามันเลยปล่อยปล่อยเออ
สร้างหญ้าเนาะพี่น้องโอ
อ้าวคือเฮ็ดนั่นน่ะ
้
อีอันนั้นก็อี
คือทางบ่ยากเพิ่นเป็นสร้างได้พี่น้องเนาะเป็นสร้างเองว่าซั่นซะ อืมบ่ยาก
แม่น
บ่ยากเพิ่นว่า
โอ้คุณลงอีกอ่ะ
ขุดลงอีกบ่
คุณลงอีก
เออฝนตกเนาะพี่น้องเนาะผู้น้ำ
แม่น
ฟ้าหลัง
อ๋อตกมันยังบ่อิ่มดอกน้ำซำนี้ดินซำนี้เนาะ
ฝ่าลังคน
ตกลงก็ยังบ่อิ่มดอกพี่น้องเอ้ยซำนี้
อย่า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 ขาเพิ่นลูก
อืม
ก็
ผู้พี่น้องเอ้ยทางบ่ยาเราเฮ็ด
ไป ขึ้นไปหุ่น
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่บ่น้อยได้เห็นทางบ่ยาแบบสร้างเองพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งนํกันบัดนี้เป็นจังได
บก
อยากมีบทง่อยเด้เนาะ
เฮ็ดมูแม่
มีบ่
เตียงเตียงเอา
ล่ะ
ง่อยบ่
เตียงมาเฮ้ย
แม่น
อันนี้
เอาเตียง
เตียงบ่
เข้ามาเขาสิ
มาเป็นยัง
เอา
เอาเตียง
ยกเตียงมา
เตียงเตียง
เอาออกเตียง
เอาเตียงกับเตียงมา
มานี่มานี่
ยกรถหน่อย
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ห้ามเตียงก่อนไปให้ทางสร้างยาเฮาตอกเนาะ เออ
นั่งแล้วเพิ่นสิห้ามได้นี่นะ
ทางบ่ยานี่ก็
เอาเอา
เป็นทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยมา
เอาอะดิว ดิวเอ้ยเอาลูก
คืนคืนคืนเอากันสองคนนี่เนาะ
ขึ้นไปขึ้นไป มาทำไปเลยบาทเนี่ยโอ้
อ้าวหาดิวไว้เพิ่นไป
โอ
ไปได้แก้ว
้ เด้อแก้วเด้อหลังเด้อ
เอา
โอ้โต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 
ไปลงที่ละในชายลงคาเบย
ซานี่บ่เอาอีกบ่เอาอีกบ่
ให้บ่ยากเป็น
สำได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ง่อยเด้
เอา
พายัง
ง่อยเลยเนาะ
โอ้
เอานี่แหละ
เอานี่เนาะเออนักคือเตียงอยู่เด้อเนาะนี่ก็ได้
แม่
พอสิต่อ
นักคือไหม
<laughs> นักคือเตียงอยู่ สร้างหญ้าพี่น้อยเพิ่นทางไอ้แก้ว
มันยาวโพดบ่หน่อยมันยันมันอันนั้นเด้
ฮะ มันเป็นได้ได
มันยาวโพด
หญ้าโพดเนาะมันต่ำ
อย่ามันต้องสักซีจังหน่อย
โอ้คักคักคักพี่น้อยทางสร้างหญ้ามาซอยพร้อมมื้อนี้ ทางไอ้แก้วเพิ่นจ้างสร้างหญ้าอ่ามื้อละวันเนาะพี่น้อง
แม่นมือละวัน
<laughs> มื้อละวัน
วันละมื้อ
<laughs> วันละมื้อก็ได้เอ้า
ไล่กันเดือนหนึ่งสามสิบมื้อ
จ้างจ้างบ่หญ้า
ไม่ใช่เลยคาราเมตอะไร
เออ ก็
เด้เด้เด้
ไป
ฮะเด้เด้
หากระรับแมทบ่เห็นบัดนี้เอ้า
เมตรหกสิบ
อืม
หกสิบหก
สั่งไม่รู้อะไรบ้าง
<coughs> แมทหกสิบหกเอ้า ลองเบิ่ง
เออน่าจะพอดีแหละไอ้เอ้ย
อืม หกสิบหกอ่า
ยังอีกวะ โอ้ บ่หลายนะนะเอาได้ละ
ห้าซับรถเลย เออได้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 
ได้นะ
อย่าเอาเปะหลาย
เออบ่พอทมกระยาบ่พอทมกระยา
บ่พอถมบ่พอถม
บ่
เดี๋ยวเฮายกใส่ดอกเฮายกระดับใส่จังไดเนาะ
เดี๋ยวพอดีมันสิงามบ่
แม่น
มันบ่แม่น อันนี้มันจะใส่ใหม่มันหอดแต่เพียงนี้แล้วมันค่าสังกะสีได้เวลาสิมงหั่นเด้
เออมัน มันดู
อืมแม่น
มันดุนขึ้นเด้
มันโดนขึ้น
ก็เลยว่าตัดทิ่มซะ
เฮา
ทางงานมันก็เต็มที่งาน แล้วมือเห็ดข้อไก่เนาะ
แมน
มือสิภาพเห็ดข้อไก่พี่น้อง
จะกลกระยันดิ้นมันทม
มือนี่สงสัยใส่บ่อย่าเห็ดที่ไหนกลับบ้านก่อน บ่ได้เมื่อบ้าน
มือจะได้กับบาทบ่บ่ล่ะ
บ่เราสิกลับบ้านบ่
ไป
อืม
อ่าไปไปไปเบิ่งเขาไทยให้ไทยนาลงนาปีก่อน
โอ้เฮ็ดนาบ่เจ้าน่ะ
เฮ็ดแล้ว
โอ้ ไปถ่ายไร่ถ่ายนามีงัวมีควายบ่เจ้า
มีครบเบิด้
โอ ขอได้เด้อครึ่งโต
บ่เอาลายบ่
<laughs> เอาเอาครึ่งโตพอข้อยน่ะบ่หลาย
อันนั้นเป็นวีนหนึ่งแล้วเป็นบุญ
ยันว่าเอาแต่ขามันเด้อ
มันน่าจะยางได้หมดแล้ว
ปลามันกินหญ้าครึ่งหนึ่งก็ได้
แต่เอาครึ่งหนึ่งก็เอาทั้งได้แหละเอาทั้งหัวแล้ว
<laughs> ผ่าเพื่องเลยเหรอ
สภาขนาดนั้นมันก็สิกินอย่างบ่ได้หรอกเป็นวีนเลยเห็ดที่หลอดไว้แล้ว
เอาดูตีนมันเลยนะ
เอาสิขาดแล้วเอาสู้สู้สู้
เอ้
ไม่แดงเลยพี่น้องเลยเสา
ไม้แดง ตอกตอกง่ายอยู่ช่วงมันยังเป็นอยู่
ธรรมดาเลย เออ
มันแดง
แม่นตอกง่าย
<laughs> ช่วงมันตายแล้วห่วยบ่ได้ ตอกขะแยนขะแยนอยู่บ่เข้า
คือว่า บ่ได้ไปซอยเพิ่นก็บ่มีค่ากล้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอย่าอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่าซอยซอยซอยเป็นกำลังใจก็ได้เนาะ
มา
นี่
โดย
ได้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 
เดี๋ยวเอาจับผู้ละเล็กละน้อยนำกันมา
บ่เป็นหยัง
เออนี่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
นี่
นี่
นี่มีคนจับมีคนสร้าง
จับซอยเอาก็จับข้าง
อ่า
โอ้พอดีวิดหัวงามใช้ได้
นี่มาเบิ่งข้าวตอก ข้าวตอกอีหยังนี่ฮะ
อืม
ฮะ
บ่ย่าเห็นแล้วพี่น้อง
จวดจ้าด จวดจ้าด
ตอกไปไปตอกมาตอกมือเจ้าของเองปะ
อืม
คือสิว่าบ่แม่นจ้างแล้วบัดนี้
โอ้
งานนี้สร้างยาวอ่ะบ่มี บ่มีน้อย
สังกะสีน่าจะเป็นสิบสองฟุตวะบ่ย่าหรือเก้า สิบสองบ่
ยังบ่ได้แท็กต้องเอาสังกะสีเท่าไรบ่ล่ะ
น่าจะ
จะหน่อยเขาห้ามมาทางทีจะ
ทางเบิ่ง
เขาแทกอันนี้
หน่อย
สังกะสีเท่าไหร่
สามเมตร
ประมาณเก้าฟุตเพราะว่าน่าจะได้นะ
เบิ่งลองดูไปเบิ่งสังกะสีเบิ่งดูน่ะ
เอาลงง่ายๆ
เอา
ขอบใจเราอีกได้พี่น้อง
ตอกข้างนั้นบัดนี้
อันนี้เวรกรรมเด็กหน่อยใช่ไหมล่ะ มาดิวมา
พอดีพอดีบ่
พอดีพอดี
พอดีซอสีเสีย ปีมาเมียมีโตเจีย <laughs>
เออ เออมาตะปูตะปู
เอาตะปูไป
คือว่าเออแต่พูดซิปอ่ะ ออกฮะ
เออว่ะ
บ่อยากมักถั่วงอกเนาะ
ตะปูบ่ค่อยดีเนาะรุ่นนี้อากาศมันเย็น
บ่เป็นน้ำข้น
อากาศมันเย็นนั่นว่าน่ะ ตอกใส่ไม้อีก
เอามาอีกดอกหนึ่ง
เอาอีกดอกหนึ่ง
บ่ใส่หม้อบ่ยา
ฮะ
บ่ใส่หม้อก็ได้เนาะ
บ่ใส่หมวกก็ได้
ยิบตัวนี้เนาะ
เออเวลาเขามุงเขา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 ง่อยอันนี้ก็ได้ตัวนี้
อ่ะก็ได้นะ
เออเขาบ่ต้องขึ้นหลังคาเนาะ
แม่มันสิบุ้มเด้
เออมันบ่ได้สูงแม่นแหละ
สังกะสีคู่มือนี่มันบ่ได้ได้บ่ล่ะ
โอ้ยซ้ำ
เออ
<coughs> ซ้ำอีสังโลดแหล้ว <laughs> เหยียบบ่ได้แล้ว
โอเคน้องเอ้ย
อ้าวตัวนี้เสานี่คืออยู่ข้างนอกแล้วปะเนี่ย
เท่าได
นี่
เอากระทึกแหละ
ถึงแล้ว
เออถึกแล้วนะ
แนวได้วะ
<laughs>
ได้บ่นี่
ลายตาแห้งละสงสัยฝนตกห่ำเลย
ไอ้แก้วลายตาเพิ่นว่าเอ้าคืออยู่ข้างนอกเพิ่นว่าปกติมันอยู่ข้างในนะเพิ่นว่าเอาเลย มันก็อยู่เรียนกันตัวน่ะเป็นระเบียบ
นี่นี่
เอาจัดไป
คือสิเมาก้นเหรอวะ
แข่งพ้นลายแล้ว
นั่นแหละน้องบอกว่าอย่าแข่งพ้นหลาย
อันนี้มันเริ่ม
อย่าแข่งพ้น
แต่ผู้บ่ค่อยดีนะช่วงนี้เนาะ
ตีขึ้น
บ่
อันนี้ไม้ยังบ่แข็งนะให้ทำให้มันตายก่อนวะ
อืม
จะไม่ตีอีก
คอนตี้นี่ก็สำคัญเด้อคอนคอนตี้หัว
ให้ไอ้แก้วตอก
หัวมันเลิศแล้วมันตอกปลอดปลอดไป
เว้ยไปทางใดละ
ระวังคอนหลุดเด้อ ดามมันแล้ว
ฮะ
ได้ได้ได้
สิหลุดดามนั่นแหละ
มื้อนี้อัน เพิ่นบ่ได้บอกเนาะแต่เป็นแขกรับเชิญ
อืมแขกรับเชิญ
เฮ็ดช่วยเพิ่นมื้อนี้
แม่น
นั่นนั่นนั่น
บ่มีคนจับคนบายนำเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
อ่าถ้าว่าสิจ้างก็โอ้เงินพี่น้องเนาะใช้เงินใช้งบหลาย ก็เลยว่าถ้าเฮ็ด
ใช้เงินหลายค่าสร้างอีกเด้
ถ้าว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปซอยได้ก็ซอยไปพี่น้องเนาะ อ่า
แสดงว่าเขาต้องไปตัดไม้ไม้ลำหนึ่งเลย บอกแกเอ้ย นี่ขาวมันนี่
เอ้ยได้แล้ว
ตัวนี้นะ
เออ
คอยมาซี่ได้เลย
อัน
เออจ้ามาสี่แล้วบ่
หยิบตัวนี้อีกเนาะบ่ยากเนาะ
แล้วคอยไปตัดอีกเมื่อกี้นี่นี่นี่
โอ้ต้องใส่นี่แหละ
ใช้บัดนี้
ตอนนี้ครั้งนั้นอันนึง
หึ
มันมีแน่นี่
เอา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 
เออเออได้ได้ได้แล้ววะเอาเนาะ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ไอ้ตัวซื่อๆนี่เอาออกมาดู
อยู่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 จะไปเฮ็ดกล่องเพิ่นในหัน
โอเค ตัวนั้นแหละ
เออนี่แหละใครเอาเจ้าตัดแบบสิแหละเจ้าไปหา
แม่ติ้วก็ซื้ออยู่เนาะ
เจ้าไปหาไม้มีแต่ลำของหมดเงี้ยนี่เขาอยากให้เอาแบบนี้
ยากมีแต่ลำ
ตอนนี้เขา
อันนี้ก็แน่
นั่นถึกแล้วถึกแล้วไอ้
สายตาเอียงนะเจ้านี่ สายตาบ่ค่อยดีเลยว่าเอาซื่อๆ
เอาออกลูกเอ้ย
เอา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 ตั้งมาทำเตียงมา
มามาจบเรื่องก่อนมา
อ่ะเนาะพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่ยาเนาะ
ไปโอเค
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
อืมใหม่ตัวนี้มันหน่อยเนาะไอ้เนาะ
เออ
บ่เป็นหยัง
นี่พี่น้องเอ้ย
ต่อเขาชอดแล้วแหละห้องงอเอาทางงอได้แห่งดีใหญ่
เพิ่นมุ่งสังกะสีนี่แหละมุ่งโอ้
เป็นได้ไดบ่ยา
เพิ่นบ่มุ่งสวดออกนะ
ฮะ
ไม่
เพิ่น
อันนี้งูพอดีเลย
บัดบัดนี้เฮาสิต่อนี่เฮาสิต่อยากเฮาได้ลือสังกะสีอีกได้นี่
แม่
อืม
อันนับไปคุณก็ได้บ่น้อย เฮาได้ลือสังกะสี
คือข้างหน้านี่
โดย
คือตอนนี้เลยเหรอ
หน้ามีทาง
อ๋อน้ำน้ำมันค้างในปลายสังกะสีบ่จัง
คนไหลเนี่ย กลางเลยเนาะ นั่นปกติมันจะตำทางนี้ อะไร
โอ้ขึ้นโค้งน่ะเครื่องงามเติบเนาะ
แมน
ใช้ได้เลย
เอาอีกดอกหนึ่งเพื่อ
แล้วก็ผมนี่ก็ได้นี่
กันคนแก่เนาะ
อันนี้ก็ต่อข้างนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ฮะทั้งนี้ผมหมด
แนวมัน เอาดู
ตีนเสาไว้
เอาอีก บัตรหนึ่ง บัตรพี่น้องเลย
ต่อเป็นเนาะ
ใส่อัน ขับรถก่อนหน่อยหนึ่งเอา
เอายืนในเตียงดูนิ้วเอาสิทมนี่ค่ะ
โอเค
ไปยืนน้ำเพลินอยู่นี่เอา
เอาจับดู
ยืนเออนั่งอยู่ลูกนั่ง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 
ตอกลัดทางนี้นำเนาะ
ผู้ตอบบ่เป็นนี่งดเลยได้อนี่
มัน มันดอนมันดอนบ่ยาวเนาะมันเด้งดึง
แมน
โอเคเอาแล้ว
สอดบ่
เหลือเฟือ
ดีเลย
อืม แน่นหนาดีเป็นคนบ่ผ่านหัวทุกด้านอ้อมด้วยเหล็กหนามพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะ
แมน
มีเดินงานกับบ่อนเฮาเล่นลิ้น
เนาะ
ทางเฮาปีนฮัดแอบแขนขาเอาเลยลายไปเลย
เอา เอาบัดนี้จบไหมดู
อากาศอากาศก็เย็นบาดฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้
แม่นผู้นั้นนอนแล้วบ่ผู้นั้น
นอน
หมอเจาะเลยมันเย็นเด้
นอนแล้ว
ดีแล้วคักแล้วอากาศเย็นเลย
อ้าวลูกพี่ห้ามห้ามพระเพาะ
โอ้ หามลูกอ่ะ
นี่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 ไปนี่
หามหามโจน้อย
ไปนี่นี่นี่
แห่โจน้อยคือดิ
จะเป็นมานี่
อืม
อ่ะจัวหน่อย
โอเค
เออ
จัวหน่อยอย่าวนกะกะ
สามเณรน้อย
แห้งหัวหล่นเรียกว่าจะหน่อย
ผมผาเรื่องแห้งคักบัด
เลยบาท
ใครอยู่ใหม่ไม่ยังดิบพี่น้องเอ้ยตอกง่าย
โอ้
โอ้เหรอ
อิหยัง
โอ้ยตื่นเด้
เอาไกลเลย
โอ้ยตกใจจนหนาซีดหมดเลย
ตื่นบงก็เดี๋ยวยานบง
เพราะมันมันมันปิวมาถึง
มันไปเทิงหมดเนาะ
นี่กก
บุ้งมานี่ดิ
ต้นคูนนี่แหละอะ เออ
ยำแดงมันลงเต็มเลย
โอ้ โอ้
ซิวเลยฮะ
โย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 หันจับ โยหันจับเด้อ บ่แม่นว่าขี้เกียจได้นี่ฮะ นี่พี่น้องเอ้ย
ย่างติ้วป่ะ
ย่างติ๋วนั่นแหละบ่าวสัญญาบ่อยากแม่ฮะ
ก็แล้วแหละไม่อยากจับเนาะ
โอ้เอาโลดยันยันเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาตอกอันนี้ เอาติดไว้ ไปทางใดนี่ย่างติ้วนี่ข่อยตอกไม้นี่ <laughs> อ่าง จัดไปจัดไป เออดึงไว้ให้มันจอดกันเนาะ
ขึ้นแล้วนะ
โอ้ มันสิติดส่ง
สิส่งบ่
ติดส่งติดสักบ่ออกก็บ่หน่อย
เออ
ออกแล้วอย่างติ
เอาสุกสุกสุกมาสุกมา
มัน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 เบี้ยวเลย
บ่บ่
บ่อันให้แก้วนี่สุกสุกให้มันติด
สิให้มันเข้านะ
สุกแล้ว
เออสุกแล้วเนาะโอเคสุกไว้ คอตีหัวโหลนบ่
ให้บอกแก้วรู้สูงสูงนั่นน่ะ
คอตีหัวโหลนนี่
เออ เออ
ยิบบ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ย
สิวสิวสิว
มาต่อของพี่บ่
เอาออกดูฮัม
ดึงขึ้นมาได้หนึ่ง
ไอ้สิขึ้นเบิ้ง
สิวได้ป่ะเนี่ย
เป็นจังไดติ
มันเบาหยากอีใดกับตะปูนี่ออกเด้อ
อ่ะเอา
ก็ยากเลย
ออกเด้อพี่น้องเด้อ ยันขอโทษขออภัยเด้อนะเพราะว่าใส่ทรงบ็อกเซอร์
เออบ่มีไผเห็นดอกรับตาไว้ละโอ้ออกเสียวข้าง
สิว
เสียวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิวสิวขางบ่
อ๋อบ่ถูก
ต่อต่อต่องอเข้าไปขึ้น ย่อขึ้นย่อขึ้นแล้วก็ต่องอไปแบบ
เออเนี่ยแม่นตอกงอเข้าไป
เออเอาดิ
เอา
เต็มเลยป่ะเนี่ยเต็มเหนียวเลย
โอเคบัดนี้
เอา
เอา
อ่า
อะก็อุ้ยอันคือทาง อายใส่อาย
อืมเดี๋ยวเรื่องเขาแล้วเขาแล้ว
ใส่อายแล้ว
ขอเป็นบทจำ
เขาอยู่
บ่อ้ายเพิ่นไปตั้งใส่หัวเสาแม่น
อืม
อ๋อตอกเบ้งเข้าไปก็ได้อยู่
เอามาอีกดอกหนึ่ง
มาเลยมาเลย
ใส่แบบแน่นอนแล้วนะ
ไปขูดจนบาดหมดนะ
มื้อแลงเฮ็ดหยังกินมื้อแลงนี่
ต้มอึ่งแล้วฝนตก แก้วจะไปเยี่ยมอึ่ง
บ่ได้หอก
ก็ตะปูเรือกับแกงตะปูเลย <laughs> แกงกับปู ให้บ้านไปกินแกงตะปู
โอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มื้อเช้านี่
อ่า
มื้อเช้านี่เพิ่นไปใส่มองคือว่าสิได้แขมจระเข้
มาหามา เอาแจ้นี่อีก
จระเข้
จระเข้
เจ้าเจ้าเจ้าเลือกเบิ่งดูตัวได้งามอ้ายใส่ขอกนะ
จระเข้ นั่นนั่น
เบิ่งดู
ระวังระวัง
น่าจะเป็นตัวนั้นงามพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นละ
ที่เจ้าหมักเด้อ
เอาตามเพิ่นมาพี่น้องเขาว่าแม่นเนาะ เขาจะเห็ดสวยเพิ่นจนกว่า นั่นแหละอะไรพี่น้องเอ้ย
จนกว่ามันมืดติ
เอาไปทางไหนมาทางพี่บ่บัดนี้
เออแม่นเอาทำไป
มา อึบ
โอเคโอเคแม่แม่แม่เจ้าบ่หน่อยแม่
แม่นนี่บ่อ่ามา
โอ้ยผิดเลยเอามาพี่เอามาพี่
ฮะผิดบ่เอาไป
ผิดผิดเราต้องตอบทางนี้ก่อน
โอเคโอเคสามารถ โอเคโอเค
โดยโดย
เอ้า เออเอา
เอามา
อันนี้ก็แง่วเงี้ยว
เดี๋ยวเอา
สบายดีเด้อสาบุญเด้
เลยไป
อันนี้นี่
อโดยโดย
แมน อัน
อันตัวนี้บ่
เบิ่ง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 อย่าเบิ่งก่อน
เป็นได้ได
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันเหนียวติ
เปลี่ยนข้างไหม ปาดข้างแล้วเออปาดข้างแล้วเออ
เอาแบบนี้
นั่นแหละ
อันนั้นไอ้ จะพันรู้สองขางไหมเอ้า
แล้วผ่าข้างมันใหม่
จะขางไหม จะผ่าขางพิษเจอเลย
ไปผ่าแบบ
เริ่มเป็นแข้งเป็นขาแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้
เป็นจั่งใดสบายดีเด้อ
เอาสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีเด้อสบายดี
ทักทักแข้งมันไหมไอ้
ตัวนี้ป่ะ
โดยทำมันช่องทางเลย ลองทำแข่งเองเด้อ
หมอไม่รับเย็บเลย
แม่ทักซิง่ายๆนะ
ถ้าเบา เบาสัญญานี่เบิ่งนี่ก็คือเป็นสร้างเลยเนาะ
สร้างแท้ๆแล้วแหละ
โอ้
แต่ว่าได้อันนั้นเป็นช่างพวกได้ก็เคยเห็นนะ
ก็บ่ได้เนาะ
โดย เคยเคยเห็นเพื่อนมาเป็นปีได
อ๋อ
มันได้มันเอิ้นสร้าง
เพื่อนนั้น
อ๋อ
ใหม่เพื่อนปูน จะเห็นได้หมด
อ๋อ
กอโบก แตงบอกแตงบัวเห็นได้หมด ทุกอย่าง
สร้างแล้วนะ
อืมแต่ก่อนเราบ่ได้เป็นคนเนาะ
โอ้
โว้ว
โอ้
แม่
<laughs> เราถึกดีถึกแห้วได้สมบูรณ์เด้
เพื่อก่อยแล้วเนาะ
โอ้ถึงอันนั้น ไปบุญเพิ่นบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ก่อยใครอยู่
อันมีเสือกบ่ไอ้
ไม่ลดเลย
ไม่มันลง
ยี่ได้เสื้อนี่นะ
ไป
แดงๆนี่บ่แม่น
เออแดงๆนี่เนาะอ๋อเบาสัญญาบ่เห็น
พ่อเขาเป็นตาหัวอยู่ดอก แต่ก่อนเคยเป็นสั่ง
แดงคือเสือพ่อติ
สิมาหางแห้วหางดีดใส่กันเด้อบัดนี้
อาจารย์เขาบอกว่าว่าเขาเจ้ามาขายอีหยังวันนี้
อืม
<laughs> ลงพักเลย
ตื่นเบาสัญญาเนาะ อ๋อ
พอแล้ว
เบิ่งแถกมันก่อน
ลงพักอะไร
แถกมันก่อน เป็นหยังจังว่าเฮาให้แถกเขาจะมันเข้าบ่เลิกนะ
นั่นตะปูลูกเก็บตะปู
โอ้
เข้าบ่เลิกนี่บ่ได้เอ้ยไอ้เอ้ย
อืม
เออทาร์เก็ตโปรซิ
ฝนตกแล้วก็สบายได้บัดนี้เนาะเย็นสบายบ่แรงคือสินอนสบายแล้วมื้อแลง
ไม่ได้นอนตากข้างนอกนี่สิ
บ้าแล้วเนาะ
พี่น้องเลย
เอาอันนั้นเขาตีมาดู
เออ จนลืมมันพี่น้องเลย มาแต่คุกกี้อยู่นั่นจะเปิดจนลืม
สวย
ลืมวันลืมเดือนเลยพี่น้อง
เมื่อถือเฮือนอยู่บ่ <laughs> เมื่อถือเฮือนอยู่ <laughs> เมื่อบ่ถือเฮือนแล้วเด้เข้าบ้านผิดบ่ได้เด้
เออ
จักว่าโดนแล้วมาจักบ่ได้เมื่อ
ตั้งแต่ ปีใหม่
โอ้
ปีใหม่แล้วก็ลงมาเลยบ่ได้ขึ้นมาเลย
มันบ่พอสิได้เมื่อเนาะ
อืม
มามา
อ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เบิ่งเบิ่ง
ไกลขึ้นเลย
ขึ้นโค้ง
จับได้บ่น้อยเอ้ย
ขึ้นโค้งหลังคาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ปรับมาจับไอ้แก้ว
เออใช่ได้
เอาจับทางนี้เด้อเอา โอเค
ปลูกเป็นทางเด้
ทั้งบอกสัญญาต่อไปสิรับให้รับ
เวงเวงเวงออกอีกลูก
สิให้รับเมาส์ขึ้นระเบิดใช่แล้วเนาะ
เป็นอะไรนี่บ่
เวงออกอีก
อันนี้บ่
แม่นความเจ้า
เวงออกอีกอีก
เฮ็ดเป็นเลยพี่น้อง
เอาอีก อีก
เราเคยเห็นแบบนี้
อีก
อีกเอา
เออ
คนบ่เคยนี่
อีก
อีกบ่
พอแล้วเดี๋ยวเขาก็ดึงเข้าแล้วนะ
อ๋อซื้อซื้ออยู่ซื้อเลยเง่งอยู่
ไม่ไม่มันขดนะบ่หน่อยเลยเห็นกันบ่ได้
อ๋อไม่โคตร โอเคตามแบบเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อ่าแต่เก่าเราบ่ได้เราบ่ได้เป็นคนพี่น้องเราเป็นช้างเนาะทางช้างยาวนี่ <laughs> เราบ่ได้เป็นคนนะตะกี้เราเป็นช้าง
เอา
เอออยู่เลยโอเคใช้ได้
เราเคยเห็น
อืมแม่นแม่น
จับตีนเองเด้ หม้อหน่อยๆนี่
แล้วที่ได้
อ่ะตอกเลยบาดนี้
เรียบร้อย
โอ้ เบิ่งไม้ตัวนั้นบ่ได้ถอนมานำบ่บ่ยา
เรียบร้อยไงวะ ฮะ
ไม้ตัวนั้นบ่ได้ถอนมานำบ่ไม้ตัวเจ้าตีใส่ติดกับ
บ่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 
โอเคบ่เป็นหยัง
ทำสิได้ตีถึงเขาแล้ว
ตีเข้าคืนแล้วบัดนี้เนาะ
อ่ะ
ถอยไปอีกว่า
ห้ามห้ามอีกบัตรหนึ่ง
หรือว่าไงแก
อ่ะฮะอีก
โอ้ยเกิดมาเตี่ยพี่น้องเอ้ยสัตว์ พี่นาชาตินาสิเกิดอยู่ฝรั่งอังกฤษแหละ
ชาติหน้าก่อน
แน่
อือ
สถานนี่เกิดอยู่ประเทศลาวเลยเตี้ยบ่
เลยเตี่ยพี่น้องเอ้ยเอาเขามา
อ่า
เลยเตี่ย
อย่าทำมาลาดหน่อยแค่แค่ สังกะสีมาให้แก้ว
แล้วตอกตะปูก็บ่ได้ตอกแล้ว
แม่นก็จังว่า
บ่ลาดอีกเจ้าบ่ลองบ่บ่น้อย
โอ้มึงบ่งใหญ่
บ่ขอยันอันไปซื้อตะปูเพิ่ม <laughs>
เออเขาเห็นนั่นม่งอะไรเนี่ยทั้งทั้งเซโปนเขาเขาขัวกินไหน
โอ้
นี่
มันลงมาแต่
แม่
มามาห้ามให้
ไสอะน่ะ
นี่
ได้ในต้นในต้นคูน
เนาะไม่บอกมาหน่อย
ฮะ
อุ้ย
เขาเห็นคนทางเซโปนเขาขัวกินเนี่ย
ยำแอแดดแห้ง
บ่แล้วมันเป็นดักแด้เด้
มันเป็นดักแด้เด้
เออ
ๆแดดแห้งๆมันลงมาเต็มเลย
เพราะว่า เขาจะหากินในกกขี้เหล็กทะเลเป็นนะ
มันห้อนเด้
มันสิทางเซโปนยังว่า
แม่นๆ
เอาออกปะละ
ล่าพุ่นทั้งดงนาคำทั้งสวรรค์พุ่นเขาก็เก็บกินแซวๆเขาบ่ได้กินตัวบ้งเดี๋ยวมันเป็นดักแด้
ฮะ บ้งตัวนี้นะ
มันเป็นดักแด้ตอนนั้นแต่
แม่น มันเป็นดักแด้
แม่น
มันจี
เป็น
ก่อน
นี่แหละมันเป็น
ดอกแด้แล้วนี่
มันสิบ่เป็นตัวบ้งแล้วมันสิเป็นดักแด้ขาวๆ
เออ
อ่า
อันนี้เห็นไหนวะ
ครับมาใช่
อันนี้
ครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเลย
เดี๋ยวมันก็กินได้จะหน่อย มันย่านว่ะ
ทางบ่สัญญาพี่น้องเอ้ย
อันนี้
เฮ้ย
จับอยู่เนี่ย
ช่วยเต็มที่
ค่อยๆได้ไอ้เอา
ถ้าว่าจ้างเพิ่นนี่ก็เพิ่นหลายเงินเติบได้นี่เนาะ
งัดเครื่องออกไหม ดู
แม่น
เอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำนี่แหละ
แต่ว่าจ้างไอ้แก้วน่ะวันละมื้อเพิ่นว่า
ซ้ำนี่ก็พอแหละ
<laughs>
แม่น เราเฮ็ดเป็นได้บ่สัญญา
แม่นเป็น
อันนี้แล้วเพิ่นว่า
แล้วชัดตีนเจ้าของก็ตัวไหนวะ นี่ ต้องลิ้น
เอาซ้ำนี่แหละมันสีหัก
ได้โมงมาจากแมลงนี่
นา นาจะ
น่าจะ แปลว่า
ในใจก็จะคืนเพราะแล้วหักติดเสือไอ้ลิลอ
เออ
มันบ่แมนใหม่ อื่นไม่ติด
มันเป็นไม้ติ้วไม้ยางเนาะ
มันน่าดอกขนาดได้ไหมนี่
แม่นั่นดอก
คันมันแห้งเฮ็ดตอกบ่ได้แหละ
แม่นแหละ
ตอบอะไร
มันแข็ง
แข็ง
โอ้คักแล้วบัดนี้
อืม
เอาโค้ง
คือแล้วบัดนี้
โค้งก้างอีก
แล้ว
มาก้างมาเนี่ย
ก้าง
คือคือสิแล้วไวอยู่หรอกเนาะ
คักคักคัก
เร็วไว้อยู่แล้วกัน
เออสร้างอยู่ใกล้ๆนี่ซะเนาะ
เอาเสือกมาเอาผูกผูกทั้งนั้น ให้บ่สร้างเขาเจ้าเจ้าบริผูกก้างทำไมมันบ่เป็นระเบียบเด้
อืม เออแม่นแล้ว
และเขาเจ้าเจ้าบริหูว่ามันเสมอสำคัญหรือบ่สังกะสีหั่นเด้
เออ
เขาต้องได้ผูกอีกได้
เออแม่น
อ๋อ
เอาตามความรู้เด้
พอแล้ว แม่นๆก็ยังว่าเราบ่แม่น
เอาบ่ฮู้เฮ็ดโลด
บ่ทางก้างได้สามันกะสิโน่ลุบโน่ลุบแหละแม่นบ่
คนก็ยังว่า อา
คำว่าเฮาบ่เฮาต้องเสือ
อ๋อจัดไปจัดไป สร้างเราแต่เก่าเราบ่แม่นคนก็ยังว่าอยู่
เอ้ยมันดำลูก
<laughs> เราเป็นสร้าง
นี่ดูที่มือนี่นิว ฝนตกมันบ่มีหม้องใดไฟเนาะ
เบิ่ง
แบบเดียวกับอันเวียดนะเนาะเวียดนี่ก็บ่แม่นคนแน่เนาะ
เบิ่งใหม่ด้วย
มันอยู่ในลาวสิเนาะ <laughs> เขาว่าเวียดเวียด
พวกบาบาหลาเราก็เราว่าเว้าน้ำไผเหรอ
โอ้บาดนี้แท็กแมทบาดนี้
กินกินบ่ง
แท็กแมทแท็กแมท
สิเซ็นให้อยู่ตรงกลางไม้นี่บ่
ให้ไก่ขึ้นไปเก็บไป
เออ เอาขอบใหม่ก็ได้เอาขอบใหม่ก็ได้ย้ำออก
ไปเก็บมาให้ไก่แล้วให้เป็ดไปเร็วๆบ่งอยู่พูน
เอา
เอาสิบหาซะสัไป เอาสิบหาซะ
มาตัวนี้ เฮ้ ไปหาตักอีกเป็ด
โอเคเน้องพี่น้องก็คือ อ่าทาง กระต๊อบอ้ายแก้วเอาเฮือนครัวเนาะพี่น้องเฮือนครัวอ้ายแก้วก็ตอนนี้กำลังทางบ่อยากำลังดำเนินอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวทางบ่อน้อยก็สิไปอ่ากินกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าคอแห้งเพราะว่าอ่าอากาศมันเย็นก็คอแห้งคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็สิอ่าบาแล้วเนาะพี่น้องทางบ่อน้อยก็สิเข้าไปอัปเดตเพิ่นก็สิเข้าไปแจ้งข่าวดีทางอ้ายแก้วเพิ่นเนาะว่าเรื่องใดเดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี